น้องชาวญี่ปุ่นทะเลาะกันหลังจากลืมถ่ายรูปไส้กรอกโตบายก็คือไส้กรอกิซสานะครับผมมีไหนเข้าใช่ไหมครับหรอเหอเหออ๋ออ่ะอ้ทออ้้รูปอ さっき食べたよこカーカーも帰るムムカカカカるるいいあてなな何回言えば分かるんかな <laughs>